อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆอ่าวันนี้เราจะมาพูดเรื่องกรณีศึกษาเรื่องนี้นะที่ครูฝึกโดนอ่านักเรียน หันกระบอกปืนใส่ แล้วลั่นนึกว่าไม่มีหัวกระสุนนะครับนึกจะมีแค่เสียงตายนะครับโดยใช้กระสุนซ้อมผมเคยทำคลิปไปแล้วหลายครั้งนะครับ เป็นอุทาหรณ์เลยนะเป็นกรณีศึกษาเรื่องนี้เนี่ยครูฝึกยิงปืนนะครับผม ครูฝึกยิงปืน หรือไม่ใช่ครูฝึกยิงปืนก็ตามนะครับคุณต้องอธิบายให้ นักเรียนเข้าใจก่อน อ่ะอย่างที่ผมทำคลิปไปหลายครั้งใช่ไหมถ้าเพื่อนๆใครติดตาม ใน YouTube ผมหรือว่าในเฟซที่ว่าผมโพสต์เรื่องกับการ ยิงปืนใช้กระสุนซ้อมตายไหมอ่ะ ถ้าใครอยากเห็นเข้าไปดูหน้าเฟซผมอะที่ผมแชร์เรื่องครูครูฝึกโดนนักเรียน หันกระบอกปืนใส่แล้วก็ลั่นไกนะครับนึกนึกนักเรียนนึกว่าจะมีแค่เสียงนะครับ แต่มีกระสุนมีหัวกระสุนวิ่งออกไปโดนครูฝึกเสียชีวิตนะก็คือลูกนี้ครับพอดีผมเหลือติดไว้ให้ดูนี่ฮะ เป็นหัวตะกั่วก็คือลูกกระสุนนั่นแหละแต่เป็นหัวตะกั่ว เป็นกรณีศึกษาเลยนะตาย เห็นไหมครับ ตายแน่นอน อย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่า ลูกซ้อมหรือลูกแบงค์ หรือว่าลูกดัมมี่ เรียกหลายๆแบบแต่สากลเขาจะเรียกลูกดัมมี่นะครับผมเข้าใจง่ายๆนี่ก็คืออย่างเงี้ย ยิงไม่ออกเอาไว้ซ้อมใส่แม็ก ซ้อมซ้อมยิงซ้อมความเร็วซ้อมปลดแม็ก ซ้อมอ่าเข็มแท่งชนวนยิงทุกอย่างนะครับอย่างเงี้ยลั่นไม่เป็นไรเขาจะมีสปริงอย่างเงี้ยเป็นลูกพลาสติกธรรมดาไม่มีอะไรข้างในเป็นสปริงนะครับ เนี่ยฮะแล้วจะมียืดหยุ่นตรง มียางรองรับข้างในและข้างนี้เป็นสปริงนะฮะ อ่ะเนี่ยครับ ตรงกลกระสุนเนี่ยจะกดลงได้แต่อย่างเงี้ยที่เขาใช้ ในที่เขา ออกข่าวออกแล้วก็ เสียชีวิตก็คือลูกแบบนี้นะครับ นี่เลยดูมานะเพื่อนๆนี่ อันนี้ไม่ให้ออกมาอะไรนะออกมาเตือนสติเพื่อนเผื่อจะหัดยิงปืน หรือว่าไปซ้อมปืนหรือถ้าไม่มีโอกาสเข้าไปยิงปืนเลยก็เป็นความรู้เนาะเป็นความรู้ไม่ได้ดามงดราม่าอะไรนะมาอธิบายเงี้ยให้ให้รู้นะครับอ่ะเนี่ย นี่นะ แต่ใครอยากดูคลิปเต็มมาเข้าไปดูใน YouTube ผมอะจะมีอันนั้นคือรีวิวเต็มเต็มเลย กระสุนจริงยิงไปง่ายกระสุนซ้อมยิงไปง่าย อันนี้ก็ผมแค่อธิบายอะ แค่ความรู้เบื้องต้นให้พอรู้จำไว้กระสุนซ้อมเนี่ย อันตราย ก่อนอื่นต้องถามครูฝึกก่อน ถามนักเรียนก่อน ทำไมไม่อบรมให้ดี ตอนทำไมต้องหันกระบอกปืน มาหาครูฝึก จะมีกระสุนหรือไม่มีกระสุนช่างห้ามหันกระบอกปืนเด็ดขาดนะครับ ที่ผมเคยย้ำไว้เสมอนะครับสำหรับพวกเล่นปืนนะใครไม่เล่นปืนไม่ชอบปืนก็ฟังฟังไว้เฉย เป็นไงผลออกมาเป็นไงตาย ตาย รออะไรล่ะตายสิครับ เนี่ย ต้อง อย่างว่าไม่มีประสบการณ์นะเนาะผมก็ถามว่ามีประสบการณ์มาบ้างไหมบ้างเลยแหละ ถึงปานกลางแต่ไม่ถึงก็มากก็แค่พอรู้เนาะขนาดผมยังแค่พอรู้เลย แล้วคนที่ไม่เคยเล่นปืนเลยอะ ขนาดผมอะคิดว่าตัวเองยังเชี่ยวชาญในการยิงปืนก็ยังนะยังไม่เชี่ยวชาญนะ อย่างผมนี่ระดับ ขี้เล็บเลยเรื่องจริงแค่พอรู้ ท่านอาจจะดูผมว่าเฮ้ย ยิงเก่งยิงไม่ใช่นะ เอาจริงๆแล้วลึกๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรศึกษามากกว่านั้น อันตรายมากๆเลยนะครับ จำไว้นะครับมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลาน เนี่ย โป้งเดียว นะฮะไปดูได้มีทั้งยิงมะพร้าว มีทั้งยิงเขียงมีทั้งยิงอ่ะโหผมก็ทำคลิปเยอะจำไม่ค่อยได้ หลายอย่างที่ยิงอ่ะ กระสุนซ้อมทั้งนั้นกระสุนจริงก็มี เนี่ย ที่เขานิยมใช้ในการซ้อมปืนยิงปืน ทำทำไมถึงใช้นิยมใช้ก็คือราคามันถูกกว่านะครับถูกกว่านิดหน่อยแต่ถ้าพวกมีทุนทรัพย์หนาหน่อยก็จะใช้เป็นลูกจริงซ้อมตลอดเลยเนี่ยแต่ส่วนมากอธิบายให้เข้าใจก่อนเนี่ยครับ เป็นอย่างนี้ โอเค ไปดูได้หน้าเฟซผมผมหน้ากระทู้ผมมาผมแชร์ไว้ โอเคครับงั้น ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมีอะไรที่มีประโยชน์เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังอีก โอเคครับ สวัสดีครับผม